Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน ไอ ดี หลักเกม LINE Rangers นะฮะ วันนี้เราจะมาตามล่าเจ้าแซลลี่พิชเชอร์กันนะครับผมซึ่งเจ้าตัวแซลลี่เนี่ยผมเปิดใน stream ไปแล้วประมาณ ห้าถึงหก ครั้งอ่ะหกครั้งครับผม ทีนี้ผมจะมาเปิดครับ ผมจะมาเปิดเพื่อตามล่ามัน แล้วผมมีรูบี้อยู่ เก้าพัน ไง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะฮะ ผมจะเปิดให้มันครบ สิบห้า ครั้งนะครับผมว่าจริงๆผมจะเปิดแค่ครั้งเดียวแล้วเปิดกล่องแรกก็ได้นะ เออ เปิดกล่องแรกก็ได้นะจริงๆอ่ะ แต่ผมไม่ว่ะ เพื่อผมทำเพื่อคนดูไง ผมจะมาตามล่าตัวมันต่อจากที่ผม stream ในวันที่เปิดเซิร์ฟใหม่ๆนะ เซิร์ฟมัน lag ด้วยไง ผมเลยหยุดก่อนไง มายกเลิกแบบกอนซูดยกเลิกเจ็ดครั้งแบบกอนซูดมา มา มายกเลิกเจ็ดครั้งแบบกอนซูดแล้วก็เปิดครบเจ็ดหรือยังวะน่ะ ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะ ไปกันเลยฮะ จังหวะนี้ต้องได้เลยดอกเดียว ดอกแรกนะครับ มาแล้วฮะ จังหวะเดเปิด โอ้โหซัลลี่ซัลลี่เลื่อนน้ำแข็งครับ นักข่าวมูลฮะ โรบินฮูด โอ้โห แล้วก็เทพประยุทธ์นะฮะ ผู้แข็งแกร่ง นักท่องเวหามูลซีแครปแอดเวิร์ดนะ โอ้โห เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันเกลือได้ขนาดนี้เนี่ยทุกคน ไป ไปกันต่อเลยฮะ จังหวะนี้ เปิด มา โห ดูตอนมันเคลี้ยงดิ อื้อหือ ตอนมันเคลี้ยงนี่คือแบบ อื้อหือ อยากเอาหน้าไปรับจริงๆนะ เอารับมาหน่อยดิ เคลี้ยงมาหน่อย ออกมาให้หน่อยได้ไหม เออ ไปนะฮะ มาเลียวนาร์ดขึ้นมาแล้วครับผม มาเปิด แซลลี่ดาวินชี โอ้โห แต่ก่อนเนี่ยมันตัว meta นะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ meta แล้วมันเป็นตัวกีตาร์แล้วทุกคน เออ มา ดาวินชี แซลลี่ แล้วก็ไปที่แมวกวัก แล้วก็ไปที่เด็กประถมโคนี่ครับ ตัวโคนี่เด็กประถมเนี่ย คนเล่นใหม่ควรปั้นนะ ควรปั้นนะ คนสายฟรีอ่ะควรปั้นนะครับผม เออ ผมก็สายฟรีไง ไอดีสองผมมันสายฟรีไง ไปกันต่อเลยทุกคน เปิดเลย มา มาแล้วฮะ มันน่าจะมีแบบเอฟเฟกต์อะไรเยอะกว่านี้หน่อยนะ เออ ฝากผู้พัฒนาสร้างเอฟเฟกต์หน่อย แบบตัวที่จะเป็นตัว rare ของตู้มาให้มันเป็นสีแบบวุ้งฟิ้งวุ้งฟิ้งอะไรนิดนึงก็ได้นะ เออ เพื่อสร้างความบันเทิงนิดนึงน่าจะดีนะผมว่า โอ้โห ไปฮะ ไปกันต่อฮะ เปิดไปก็เจอแต่เกลือว่ะ เออ เออ นักบูไซมอนนะฮะ แคสเปียมูน เชคสเปียมูนนะฮะ มา เกลือทั้งนั้น ขยะทั้งนั้น โอ้ my god ไม่อยากจะคิดสภาพ ไปกันต่อเลยแล้วกันอีกทีหนึ่งตัวตลกเปล่าปุโรหิตชั้นต้นเลือดร้อน <laughs> คือตอนนี้ภาพมันอาจจะแปลกตานิดนึงนะ เพราะว่าผมลองเปลี่ยนมาอัดในโทรศัพท์ที่เป็น Android ดูนะ แล้วก็มาลองดูว่าภาพมันจะโอเคไหม ดูได้ไหม มัวไหม มืดไหม ไม่ชัดไหม หรือว่าชัดแจ๋วดียังไงก็ฝากเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้อยู่เนี่ย ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์ผมจะสะดวกมากนะ เวลาไปที่อื่นไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไปต่างที่เนี่ยจะเปิดทิ้งไว้ได้ก่อนนะ ไม่ต้องรออะไรนะ เปิดอัดไว้อะไรแบบนี้นะครับ เออ แต่ตอนนี้มันก็เกลือจริงๆนะทุกคน เปิดไปแล้วก็เกลือกดเปิดไปแล้วก็เกลือ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไปกันต่อเลยละกันมาจะสุ่มกาชาหกครั้งใช่ไหมหรือเจ็ดครั้งก็จัดมาเออ ไปครับผม อ่า มาแล้วจังหวะนี้มีอยู่สามมีอยู่หกลูก เปิด เลดแรปเตอร์แซลลี่ครับผม โอ้โห จัดจ้านในย่านนี้ก็มีแต่ลุง โอ้ยแซลลี่หมวกแดงครับผม ใช้ไม่ได้สักตัว เทพแอริสนะครับ พวกนี้จะเป็นเกลือหมดนะ ส่วนมากคนผู้เล่น top ตำนานเนี่ยเขาจะย่อยกันหมดแล้วนะ เออ เพราะว่าเขามีตีบวกกันครบนะ แต่ผู้เล่นใหม่ควรเก็บนะ อย่าย่อยนะครับ มา เรามาดูกันหน่อยแล้วกันว่า นี่ไง เจ็ดครั้งแล้วเหลืออีกครั้งหนึ่งก็ครบสิบห้านะ จริงๆผมจะเปิดตู้ไอหีบสุ่ม Ranger เจ็ดครั้งได้นะ เออ แล้วถ้าเกิด Ranger ไอตัวแซลลี่พิชเชอร์มันอยู่ในตู้เจ็ดครั้งเนี่ยทำไงเนี่ย เออ แต่ไม่เป็นไร เราหาตัว buff วิ่งทุกคนไป ไปกันต่อเลย ยกเลิกแบบก่อนซูดอีกแล้ว ยกเลิกแบบก่อนซูดอีกแล้ว <laughs> มา เปิดอีกทีนี้ยกเลิกแบบก่อนซูดมือขังๆหน่อยดิมือขังๆหน่อยดิมา มา มือขังๆหน่อย มือขังๆอย่าไปขังมือ เปิด เปิด หัวหน้ากะลาสีครับผมมาทุกคลิป หัวหน้ากะลาสีมาทุกคลิป เล่นน้ำโคนี่พ่อครัวเออแคชเชอร์มูนครับ นี่คือตัว buff อีกหนึ่งตัวของผม เอาละฮะทุกคนได้แคชเชอร์มูนมาแล้วเราเป็นตัว buff ชั้นดีเลยนะครับผมสำหรับในเดือนนี้ เออมาทีนี้ก็จบสิ้นภารกิจและอยู่ที่หีบ Ranger ของเราแล้วอย่าบอกนะว่า หีบสุ่ม Ranger เจ็ดครั้งเนี่ยมันจะเป็นสุ่มตัวแซลลี่ออกมา อย่านะขอร้องล่ะคือถ้าเกิดมันเป็นตัวสุ่มแซลลี่ผมจะเปิดผมจะจบแค่เจ็ดครั้งไงแล้วผมคือแบบเปิดหาไปสิบห้าครั้งทุกคนมามาโบบะโอ้โห แซลลี่พิกเชอร์ผมอยากจะเชื่อตัวเองโอ้โหผมคือผมเปิดคือถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเปิดแค่สามร้อยมันจะครบเจ็ดครั้งใช่ไหม แล้วผมจะเสียรูบี้แค่สามร้อยเองทุกคนโอ้โห แต่นี่ผมไหลยาวมาถึงสิบห้าครั้งเลยนะฮะเออมารอบนี้ขอแซลลี่อีกตัวหนึ่งอย่าเป็นแซลลี่อย่าเป็นไอตัวบาวที่ถือกระบองนะถือไม้เบสบอลนะอย่านะอย่านะเปิดหัวโอ้โห บาวแบตเตอร์ สั่งได้จัดจัดเลยนะบาวแบตเตอร์มาเฉยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันหน่อยก็แล้วกันตอนนี้รูบี้เหลืออยู่ เก้าพันสามร้อยหนึ่ง รูบี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ตัวของเราเนี่ยได้มาเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างกี่ตัวนี่สองตัวเองครับผมสองตัวเองนะครับผมก็เจ้าแซลลี่พิชเชอร์นะครับผมตัวนี้ต้องการล็อกไงผมล็อกไปก่อนเลยอันดับแรกนะเข้ามาเพื่อที่จะล็อกแหละประเด็นน่ะประเด็นน่ะเออมาครับผมก็เรียบร้อยในวันนี้ สำหรับการเปิดกาชาวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกูกิ้งกูกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม